แหยมครับ
โอ้โหนี่เส้นทางนะเข้าไม่ได้ต้องจอดข้างนอกเลย
แหยม
ครับ
แหยม เห็นยังไงเนาะเนี่ยเนาะ
นี่
นั่นน่ะด้วยตัวหนึ่งไปหัน
ฮะ
พี่แหยมไปตัดกฐินโดยใช้รถไถลากนะครับผมพี่น้องนะนี่อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ
มีเบอร์โทรไหมคะ
ของลูกผมจำไม่ค่อยได้
ไม่ลากได้ไงผมยังเข้าไม่ได้เลยฝนก็ตก
เบอร์โทรไม่
พาพี่น้องเกษตรกรมา
เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
ชมการเลี้ยงแพะนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมนะนี่โรงเรือน <laughs> โอ้โหขี้โคลนเข้าไม่ได้เนี่ยพี่เขาจะทำเงี้ย ล้อมไว้ฝั่งนี้ก็จะ สำหรับให้ออกมากินกฐินนะครับผมโรงเรือนทำง่ายๆครับอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละอยากจะให้เห็นอย่างนี้นะเนี่ย ทำง่ายๆแล้วกั้นด้วยสแลมนะครับผมนะเนี่ย แล้วก็นี่เลยอุปกรณ์การเกษตร ใช้ได้ทั้งไถนาไถไร่นะนี่ ลุยมา พี่แอมบอกเข้ามาเลยผมบอกเข้าไม่ได้เลยพี่เอาแค่นั้นละพอ <laughs> เส้นทางนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมแพะสวยๆกันนะครับผมเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมมาทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ผมได้หน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่ตำบลดอนเมืองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับผมนะอยู่ที่คอกแพะของพี่แหยมนะครับผมนะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่งมานานกว่า1 ปีแล้วนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกับเราหน่อยทั้งช่องตามไปเบิ่งได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่แหยมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะนะครับผมนะตามไปเบิ่งครับ เรามาถึงโรงเรือนพี่แหยมที่เลี้ยงแพะแล้วนะครับผมนะสวัสดีครับพี่แหยมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ที่นี่เลี้ยงมานานยังครับพี่เห็นว่าเลี้ยงมาเป็นปีแล้ว
ปี หนึ่งครับ
อ่ะเป็นไงบ้างพี่ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาปีหนึ่งประสบปัญหาอะไรไหม
ก็ไม่ประสบปัญหาอะไรครับ
มีแพะป่วยแพะอะไรเคยเสียสูญเสียถึงขนาดตายมีไหมพี่
นอกจากออกลูกไม่พอเดือนครับยังตาย
มันเป็นเพราะอะไรพี่
มันบางทีมันไม่สมบูรณ์ครับ
ไม่สมบูรณ์อ๋อ
อาครับ
ท้องสาว
ท้องสาวหรือว่าท้องสองท้องสาว
สาวครับ ครับ
เพราะพี่เขาเอาท้องเอาให้สาวมาเลี้ยง
คือออกมาไม่สมบูรณ์งี้เหรอพี่
ครับแต่ว่ามีส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อยเลย
ครับ
ครับแล้วเจ็บป่วยเป็นคงเป็นไข้เคยมีไหม
มันก็มีคือกันนะครับ
ครับดูแลไงพี่
ก็ฉีดยาครับ
ฉีดยาเลยนะ
ครับ
เฉพาะเป็นไข้เนาะ
ครับ
ครับขออนุญาตเข้าไปชมแพะนะพี่เนาะ
ครับ
นี่โรงเรียนที่พี่แหยมเลี้ยงแพะแบบง่ายๆสบายๆเลยป่ะพี่ขออนุญาตเลยเข้าไปชมข้างในหน่อย
ครับ
ที่นี่เราเลี้ยงอะไรให้เป็นอาหารหลักพี่กฐินนี่
กฐิน อาหารหลักครับ
โอ้โหอาหารหลักเลยนะ
ถ้า ครับ
ลดต้นทุนเลยนะ
ครับ
นี่กินดีทั้งนั้นเลย แรกๆเราเลี้ยงกี่ตัวพี่ที่เนี่ยเริ่มต้นเลยอ่ะ
ที่แรกอะนี่แหละครับ 10 ตัว
10 ตัว
10 ตัว
นี่เดี๋ยวนี้นี่มัน20ตัวครับ
โอ้ตัวนี้20ตัวแล้ว
ครับ
นี่มีกันยุงด้วยการก่อไฟนะครับผมในช่วง
ครับ
ก่อทุกหน้าแล้งแล้วก่องี้หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ครับหน้าแล้งไม่ต้องครับ
ไม่ก่อเฉพาะช่วงหน้าฝน
ครับผม
ทำไมต้องก่อเฉพาะหน้าฝนพี่
ก็มันยุงเยอะครับ
โอ้หน้าแล้งไม่มียุง
ครับ
ก็เลยไม่ก่อ
ครับ
เฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะนี่โรงเรือนทำง่ายๆไม่มีผ้ามุ้งเขียวแต่ทาง
ครับ
คอกแพะของพี่แหยมใช้ระบบการก่อไฟด้วยการสุมเศษอาหารนี่แหละแล้วก็เอาขี้แพะใส่ด้วยนะพี่
ครับ
ทั้งวันทั้งคืนเลยป่ะพี่ตรงเนี้ย
บ่อันนี้แค่ช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นอย่างเดียว
ครับ
แล้วเราไปเลี้ยงไร่ทุ่งไหม
เคยไปและถ้าแล้งไร่ทุ่งคือกันครับ
โอ้แต่ถ้าฝนตกคือให้กินอาหารอย่างเงี้ย
ว่าหน้าแรงนะ
ครับ
หน้าฝน
กลัวแพะตีนเปื่อยครับ
โอ้อ้าวทำไมพี่
ก็
คือถ้าไปเลี้ยงไร่ทุ่งช่วงหน้าฝนกลัวตีนเปื่อย
ครับ
หน้าแล้งเลี้ยงไร่ทุ่ง
หน้า หน้าแล้งเลี้ยงในทุ่งครับ
โอ้นี่แสดงว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงชมทางบ้านนะ
ครับ
คือช่วงหน้าฝนเราให้กินที่โรงเรือน
ครับ
มันจะควบคุมพยาธิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
นะ ดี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 นี่ไม่ต้องไปเลี้ยงไร่ทุ่งเลยเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนโดยให้กฐินเป็นอาหารหลัก
อืม อาหารหลักเลยครับ
นะแล้วอย่างอื่นมีไหมพี่
ไม่ได้อย่างเขาซื้อถั่วเหลืองเลี้ยงอย่างฟาร์มใหญ่ๆเขานั่นนะครับ
อ๋อ
หัวอาหารถั่วเหลืองอันนี้ผมเลี้ยงธรรมชาติเลยครับ
กฐินเลยธรรมชาติเลย
ครับครับผม
ล้วน
ล้วนๆเลยครับ
พี่แล้วเรามาเลี้ยงแบบเนี้ยไกลๆแบบเนี้ยพ่อคุณพ่อค้าเขามาซื้อถึงที่ไหม
มาครับ
เหรอ
ครับ
โอ้ดีจังเลย แล้วเราเลือกที่จะขายแบบไหนล่ะพี่
อันนี้ถ้าเขาซื้อไปเลี้ยง ยังค่อยขายครับ
อ๋อ
<chuckles> นั่นสิครับ
เขาซื้อไปเลี้ยงค่อยขาย
ครับ
อ๋อ
แล้วตัวผู้อ่ะ
นี่
แต่ตัวผู้ก็ขายให้
ขาย พ่อค้า
ครับ
ตัว
ผู้ใหญ่บ้าน นั่นแหละครับราษฎร์อุดมอะครับ
อ๋อตัวผู้ขายให้พ่อค้าไป
ครับ
ถ้าตัวเมียขายให้เกษตรกรที่เอาไปเลี้ยง
ครับ
โอ้ดีจังเลยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมทางบ้านนะ
ครับ
เลี้ยงง่ายมากเลยพี่
ครับ
แล้วกินให้กินวันหนึ่งกี่เวลาเนี่ย
ให้แค่2เวลา
2 เวลา
ครับ
อิ่มไหม
อิ่มครับ
นะ โอ้โหนี่ พี่แล้วอย่างเงี้ยทำคลอดดูแลเองทุกอย่างเลยเหรอ
ครับ
พ่อพันธุ์ก็มีตัวสวยเลย พี่ทำไมถึงรู้ว่าจะเลือกสายพันธุ์แบบนี้มาเลี้ยงคิดยังไงตอนแรก
โอ้จังแรกๆแบบว่าบ่อผสมครับ
ๆบอผสม
บ่อผสม
ชอบแบบนี้เลยเอาอย่างนี้มาเลี้ยง
ไม่ใช่เลือดสูงครับเลือดบ่อผสม80
มันทนไหมเลี้ยงง่ายไหม
ครับเลี้ยงง่าย ถ้าเป็นบ่อแท้ๆนี่มัน เลี้ยงยากครับ
ครับเดี๋ยวขยับมาตรงนี้หน่อยพี่เนาะ
ครับ
ตรงนี้หน่อย พี่แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกบอผสม
ครับบ่อผสม
ถ้าบอแท้เลี้ยงยาก
บ่แท้มันนานให้ลูกครับ
มันนานออกลูก
โอ้ยนานออกลูก
โอ้ตัวนี้มัน
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งทับครับ ออกได้เดือนหนึ่งแล้วทับเลยครับ
ออกได้เดือนหนึ่งทับเลย
อ๋อ ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ครับ
คือหลังจากที่คลอดนี่ลูกยังตัวเล็กๆนี่ทับเลย
เอ๊ะ ครับนี่ทับแล้วครับทับนานแล้ว
นี่ทับแล้วเหรอพี่
ไอ้ทับแล้วครับ อันนี้ก็เดือนกว่าๆแล้วครับ
อ๋อไหนพี่เอาออกมาดูที่ตัวไหนทับแล้วคือหมายถึงว่า
แม่เขา
แม่ทับแล้วอ๋อผมก็นึกว่าตัวเขาทับ
แม่ ครับแม่ทับแล้วครับนี่แม่
โอ
แม่เขา
ครับ ครับแม่เขา
้ นี่
ลูกได้2 เดือนก็ทับแล้ว
ลูก 2 เดือนทับเลย
ครับ เดือนเดียวก็ทับก็มีครับ
เดือนเดียวก็ทับ
แล้วปีหนึ่งได้กี่ท้องพี่ที่คอกเราเนี่ย
ปีหนึ่งได้ สองข้อก็มีสามข้อก็มีแล้วแต่ตัวครับ
เอาทำไมพี่
มันเป็น
สัตว์ไว้เหรอ
ครับ
อยู่ที่ความแข็งแรงเขานี่เหรอ
ความแข็งแรงสมบูรณ์ครับ
นี่ให้กินกระถินแบบนี้เลย นี่ เลี้ยงง่ายมากๆนะครับผมนะแล้วก็ พี่เขาก็เลี้ยงแบบยืนโรงเรือนใส่ ดินแบบนี้เลย
ครับ
พี่อย่างนี้มันมีปัญหา ไม่มีกลิ่นเลยเนี่ยทำยังไงมีปัญหาเรื่องพยาธิไหม
โอ้นี่ครับนี่ก็หว่านปูนขาวครับตอนกวดตอนนั่นครับ
โอ
อ๋อใส่ปูน้ขาว
หว่าน หว่านปูนขาวแล้วก็ทำความสะอาดอะไรครับ
ทำทุกวันไหม
ทำ2 วันทำทีนึง
โอ้ 2 วันทำที
2-3 วันทำทีนึง
ครับ 2-3 วันทำทีนึงครับ
นึง
นี่เนี่ยแพะสวยๆกินแบบสบายๆเลย
ครับ
2-3 วันเรากวาดทีนึงทำความสะอาดคอกทีนึง
ครับ
แล้วก็วางปูนขาว
ครับ แล้วระบบการฆ่าพยาธิของแพะเราทำไงพี่
ก็ พอออกลูกปั๊บครับ ถึงอาทิตย์หนึ่งฉีดยาฆ่าพยาธิยาบำรุง
อ๋อ
ครับ
ต้องให้ได้อาทิตย์หนึ่งก่อน
ต้องให้ได้อาทิตย์หนึ่งก่อนครับ
โอ้
ให้ลูกแข็งแรงก่อน
ทำไมถึงรอให้ถึงอาทิตย์พี่
ให้ลูกแข็งแรงก่อนครับ
ให้ลูกแข็งแรงก่อน
ครับ
แสดงว่ากระถินเนี่ยแพะชอบมาก
ครับ
กินแล้วปึ๊กเลยเนี่ย
อาหารหลักเลยครับ
อาหารหลักเลยนะพี่นะ
ครับ
แล้วเราไม่มีต้นทุนที่ต้องไปใช้จ่ายในการซื้ออาหารเลยแบบนี้สบายๆเลยประหยัดกำไรล้วนๆพูดให้เห็น
ไม่ต้องครับ ครับ ถ้าขยันตัดกฐินยิ่งดีครับ
โอ
ให้กิน้ 3 เวลายิ่งอ้วนครับ
กิน3 เวลายิ่งอ้วนเลย
ครับมันนั่นเองครับ
โอ้เหมือนคนเราเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ถ้ากินดีอยู่ดีกินอ้วน
นั่นแหละ
กินอิ่มก็อ้วน
ไม่ต้องให้หลายให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมาโอ้ยังไงอ้วนเลยครับ
เอา มัน เกรงว่าให้ตลอดเนี่ยมันจะท้องอืดอืดไหม
ก็ ยังไม่เคยอึดครับ
ยังไม่เคยอืด
เออครับ
ไม่เจอ
แต่ว่าถ้าหารให้หลายๆอย่างเขาเลี้ยงถั่วเหลืองหรือหัวอาหารนี่อาจจะ ท้องอืดได้
อาจจะอืดได้
ครับ
เนี่ยตัวเล็กๆเงี้ย
ครับนั่นน่ะ
พี่อย่างนี้เราเลี้ยงกี่เดือนเรากว่าจะขายได้เนี่ย
โอ้อันนี้ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนขายได้เลย
3 หรือ4 เดือนเนี่ยครับ
เราเลือกขาย
เขาซื้อ18โลขึ้นไปครับ
ซื้อ18 โลขึ้นไปทำไมถึงซื้อ 18 โลขึ้นไป
อาอันนี้ฮะเออ 18โลลงครับ
อ๋อ
ก็ได้อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
ครับ ถ้า18ขึ้นไปอีกก็ได้อีกราคาหนึ่งลดลงครับ
เนี่ยอ๋อ
อ๋อ
ทำไมเขาซื้ออย่างนั้นทำไมไม่ซื้อ ใหญ่เท่าไปใหญ่ก็ซื้อเล็กไม่เล็กก็ซื้อไปเลยทำไม
เสมอแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
แต่ก็ดีนะเขาซื้อเล็กคือเราก็ได้เงินไว
ครับ
นะ แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านเนี่ยกำลังที่จะเลี้ยงแพะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องตลาดมีคนซื้อแน่นอน
ครับผม
นี่ฟังจากปากพี่แหยมเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงนะครับผมในเขตอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านถ้าสนใจนะครับผมนะอยากจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะก็โทรมาถามไถ่กับพี่แหยมได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรจงจุดความคิดเห็นให้โทรเข้ามาคุยกับพี่แหยมได้เลย
ครับผม ครับ
เนาะโอ้โหแล้วเบอร์โทรยังหากันไม่เจอจะได้เบอร์โทรไหมเนี่ย
<chuckles>
<laughs> แล้วพี่จะได้เบอร์โทรให้พี่น้องเราไหมเรายังไม่ได้เบอร์โทรเลยเนี่ย หายังไม่เจอเลยนะเดี๋ยวไปดูที่บ้านอาจจะมี
อาเดี๋ยวว่า
ดูที่บ้านมีไหม
มีครับ
มีเนาะเบอร์โทรเนาะโอ้นี่นี่
<coughs>
นี่ปล่อยให้กินยันมืดหรือเปล่าพี่
อันนี้ปล่อยไม่มืดหรอกครับ
นะ
เดี๋ยวก็ขึ้นคอกแล้วครับ
เช้ามาก็ตักกระถินมาแต่เช้า
ก็ครับไอ้ที่เหลือก็เอาให้กินตอนเช้า นี่แหละ
โอ้โห มั่นคงไหมพี่ถือว่ารายได้ดีไหมแล้วพี่ทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักเนี่ย
ก็ อาทิตย์เสริมครับ
อาชีพเสริม
ครับ
แล้วจริงๆทำอะไรพี่
ทำไร่ครับ
ทำไร่ด้วย
ปลูกไร่อ้อยก็ทำไร่มันบึ้งครับ
แล้วแพะได้เงินดีไหมกับกว่าไร่มันตัวไหนได้เงินดี
<coughs> ก็ <chuckles> ก็แพะก็ดีครับ
ดี แพะก็ดีนะ
ครับแพะก็ดีครับ
แพะก็ดีนะ
เพราะว่ามันออกทีละสองครับ
ออกทีละสอง
ครับผม แต่ว่าถ้าตัวเมียไอ้ตัว สาวนี่บางทีออกตัวเดียวครับ
ออกตัวเดียวถ้าตัวสาวออกตัวเดียว
ครับ ถ้าว่าออกครั้งสองก็สองตัว
สองตัวโอ้ดีจังเลย
ครับ
ถือว่ามั่นคงนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจพยาธิฉีดเอง
ครับผม ครับ
เคยมีป่วยที่แบบเราไม่รู้จักไหมแบบมันเป็นที่แบบเราไม่รู้จักเลยอะ
แต่ว่า
เลี้ยงแรกๆอะ
ที่ป่วยไม่เคยตายครับ
ไม่เคยตาย
ครับก็ไปถามเขาว่ายาตัวนั้นนี่ก็ไปซื้อ อยู่ไอ้
แค่เจ้าหน้าที่บริษัทให้ดูให้
ครับครับ ครับ
ผมมันเป็นเพราะโรงเรือนเราโล่งนี่แหละมั้งพี่เลยทำให้แพะเราไม่ค่อยป่วย
ครับ
โอ้โห
นี่นะตามจริงหน้าฝนจะป่วยดุ
ป่วยโอ้ช่วงหน้าฝนจะป่วยดุ
อาครับ ครับแต่ว่าช่วงอันนี้ไม่ป่วยครับ
ป่วยบ่อย อ๋อช่วงนี้ไม่ป่วย
ไม่เคยป่วยเลยครับ เพราะว่า
ช่วงหน้าหนาวเหรอพี่หน้าหนาวป่วยไหม
หน้าหนาวก็
อากาศเย็นๆมันป่วยไหม
ไม่เคยยังนะครับ
ยังนะครับผม
เองกั้นแบบกั้น กั้นไม่ให้ลมเป่าได้ครับ
กั้นไม่ให้ลมเข้าได้
ครับ
โอ้โหนี่อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับผมนะ โอ้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แหยมมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับที่เปิดโอกาสให้หน่อยตามไปมาเยี่ยมชมที่คอกแพะของพี่แหยมนะครับผมนะแล้วก็ให้ความรู้สาระดีๆกับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมวิดีโอชุดนี้นะครับผมนะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วเห็นว่ามีความรู้ได้ประโยชน์ได้สาระกับท่านฝากแชร์นะครับผมเนาะพี่แหยมเนาะแชร์ไปให้พี่น้องเราดูญาติพี่น้องเราดูนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ ครับผม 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 ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ